เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่ดูมีความรู้มากๆรู้ไปทุกเรื่องถามอะไรก็ตอบได้ทำไมคนเหล่านี้แม่งถึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะมันอาจจะฟังดูแบบเฮ้ยจริงเหรอแต่เชื่อไหมเมญ่าเชื่อว่าหลายๆคนน่ะตายน้ำตื้นเพราะเรื่องนี้มาแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยว่านอกจากการที่เราอ่ะจะต้องเป็นคนที่มีความรู้เยอะๆแล้วอ่ะเราอ่ะจะต้องมีอะไรอีกเราถึงจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำอะไรเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะความรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าวันนี้อยากจะเป็นเกษตรกรก็ต้องมีความรู้มาว่าปลูกผักปลูกหญ้าเราจะทำยังไงและถ้าวันนี้อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าคุณก็ต้องรู้ก่อนนะว่าการที่ฉันจะขายของอ่ะฉันจะต้องมี skill แบบไหนหรือมีความรู้อะไรถึงจะบอกว่าเฮ้ยฉันจะตั้งราคาสินค้าตัวนี้ยังไงเมญ่าเชื่อว่าความรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถหาได้โดยทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็น Google ก็ search หาความรู้ได้อะไรถ้าสมมติว่าทุกคนน่ะอันนี้ก็เรียนปริญญาเอกนี่ก็เรียนปริญญาเอกนี่ก็เรียนปริญญาเอกทุกคนเรียนปริญญาเอกเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่ประสบความสำเร็จเท่ากันล่ะถ้าสมมุติว่าความรู้เป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะมีได้เท่ากันและคนแบบไหนล่ะที่มันจะมีความรู้เหนือคนอื่นเข้าไปได้ นั่นก็คือคนที่ มีการเรียนรู้เป็นลักษณะแบบตัวทีลองคิดถึงภาพตัวทีนะตัวทีมันจะเป็นแบบเป็นตรงๆขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หัวกว้างๆในส่วนตรงหัวนี่แหละคือเราต้องทำเป็นคนที่รู้ให้รอบรู้ให้กว้างเอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาต่อยอดสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าบางคนนะรู้เยอะมากจนเรียกว่าคนคนนั้นน่ะเป็นพวกพหูสูตแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนที่เก่งจนประสบความสำเร็จนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำงานเนี่ยเมญ่าเชื่อว่านะคนที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เนี่ยนอกจากจะมีความรู้แล้วเนี่ยจะต้องมีคำว่าทักษะเฮ้ยและคำว่าทักษะกับความรู้เนี่ยมันไม่เหมือนกันเหรอเหมือนเลเวลของมันเนาะเมื่อฉันมีความรู้และขั้นกว่าของการมีความรู้คือการมีทักษะฝึกฝนย้ำซ้ำๆจนเราเกิดความชำนาญและนั่นแหละมันจะกลายเป็นทักษะเกิดขึ้นสมมุติเนี่ยคุณมีฝันที่อยากจะมาเป็นนักธุรกิจที่เก่งกาจมากเลยคุณเรียนมาเยอะมากเลยว่า step ที่1นะธุรกิจคุณจะต้องคิดจาก 4P นะ step ที่2คุณต้องคิดอะไรแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วคุณไม่เคยที่จะนำมาลงมือทำเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นคนแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเมญ่าว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแต่เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราต้องเป็นคนที่ลงมือทำมันอย่างจริงจังมันอาจจะไม่สำเร็จในตอนแรกนะคะ แต่เราก็จะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เราทำ1เฮ้ยผิด1แก้ยังไงผิด2แก้ยังไงและในขณะที่เราเรียนรู้อยู่นั้นเราจะได้ฝึกตัวเองทีละนิดทีละหน่อยและเราก็จะเกิดทักษะประสบการณ์ที่เราสะสมมาและนั่นแหละจะเป็นตัวที่นำเราไปสู่ความประสบความสำเร็จได้ไม่มีความสำเร็จใดนะคะที่เกิดขึ้นจากการเข้าห้องสมุดอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียวทั ษะที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝน มันคือความรู้ที่ถูกพัฒนาต่อยอด จนมันกลายเป็นตัวที่ฝังลึกอยู่ในตัวเรา มันทำให้ธุรกิจที่เราจะทำหรือมันทำให้สิ่งต่างๆที่เราจะทำนั้นน่ะมันประสบความสำเร็จ เมญ่าเชื่อว่าความรู้ที่ขาดการฝึกฝนจนเป็นทักษะนั้น มันไม่ต่างอะไรกับความรู้ที่ถูกเก็บไว้ในตำรา คุณอยากจะประสบความสำเร็จฝึกมันให้ชำนาญค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ